เวลาที่เราได้รับพาสปอร์ตใหม่นะคะ แล้วเราต้องไปแจ้งเปลี่ยนกับธนาคาร เราจะไปบอกเขาว่ายังไงนะคะ ก็ไปบอกเขาว่า 여권을 새로 발급받아서 계좌 정보를 업데이트하려고 해요 ยาวนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าได้รับพาสปอร์ตใหม่ และก็ต้องการอัปเดตสมุดบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ 여권을 새로 발급받아서 계좌 정보를 업데이트하려고 해요 หรือถ้ามันยาวเราเอาคำสั้นๆก็ได้นะคะ เขาไปบอกเขาว่า 여권을 새로 발급받았어요 อ่ะ 여권을 새로 발급받았어요 อันนี้จะแปลว่า ได้รับพาสปอร์ตใหม่หรือว่าเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่ค่ะอ่ะบอกเขาแค่นี้นะคะเขาก็รู้นะคะ เพราะว่าธนาคารเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นคนต่างชาติที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าเปลี่ยนพาสปอร์ตยังไงก็คือต้องไปแ